Hotline Thailand.
ไปปิดท้ายกันที่บรรยากาศการแข่งขันกอล์ฟ The Exclusive Golf Challenge 2016 สนามที่ 2 ที่บางกอกกอล์ฟคลับ ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์รายการพิเศษ เพื่อคัดเลือกนักกอล์ฟสมัครเล่นจากทั่วประเทศเข้ารอบสุดท้ายให้เหลือเพียง 20 คน ไปร่วมกิจกรรม Exclusive Golf Trip ที่ประเทศสกอตแลนด์ค่ะ
Sport Hotline สนับสนุนโดย บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด ช่วงนี้เราไปชมบรรยากาศการแข่งขัน The Exclusive Golf Challenge 2016 ภายใต้คอนเซปต์เก่งแม่นเฮง ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์รายการพิเศษ เพื่อคัดเลือกนักกอล์ฟสมัครเล่นทั่วประเทศ เข้าร่วมกิจกรรม Exclusive Golf Trip เล่นกอล์ฟตามรอยโปรคนโปรที่สนามเซนต์แอนดรูกับสนามคานูสตรีที่ประเทศสกอตแลนด์ฟรีค่ะ โดยการแข่งขันสนามที่ 3 จัดขึ้นที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับจังหวัดปทุมธานี ซึ่งก็มีผู้ที่สนใจเข้าร่วมการแข่งขันเป็นจำนวนมาก ภายใต้คอนเซปต์ที่ให้ผู้แข่งขันทุกคนมีโอกาสเข้ารอบสุดท้าย โดยคัดนักกอล์ฟจาก 3 ประเภทได้แก่ คนเก่ง จากผู้ชนะแต่ละ flight จำนวน 5 คน คนแม่นจากผู้ที่ตีใกล้ธงหลุมพาร์ 3จำนวน 4 คน คนเฮงจากผู้โชคดีจากการจับสลากจำนวน 3 คนรวมทั้งสิ้น 12 คนต่อสนาม เข้ารอบชิงชนะเลิศต่อไปนั่นเองค่ะ ซึ่งในรอบสุดท้ายชิงชนะเลิศจะคัดเลือกคนเก่งให้เหลือ 10 คน และจับสลากจากคนแม่น 5 คน คนเฮง 5 คนรวม 20 คน โดยได้รับสิทธิ์ไปเล่นกอล์ฟฟรีที่สกอตแลนด์ 7 วัน 5 คืนค่ะ ซึ่งการแข่งขันแบ่งออกเป็น 5 flight ได้แก่ flight A flight B flight C flight Lady และ flight Senior อายุ 55 ปีขึ้นไป ส่วนผลการแข่งขันสนามที่ 3 ที่สนามกอล์ฟบางกอกกอล์ฟคลับจังหวัดปทุมธานี ผลปรากฏว่าชนะเลิศ flight A ได้แก่คุณเดชากล้ากสิกิจ ชนะเลิศ flight B ได้แก่คุณมรกตยิ่งจรัสแสง ชนะเลิศ flight C ได้แก่คุณราชลิศชัยสวัสดิ์ ชนะเลิศ flight Lady ได้แก่คุณนันทนิตจันเปรม และชนะเลิศ flight Senior ได้แก่คุณธนาเมธีธาดา ส่วนทางด้านนักกอล์ฟที่แม่นหรือรางวัลตีใกล้ธง4หลุมในหลุมที่ 2 ได้แก่คุณปวีนเมธังกูล หลุมที่ 5 ได้แก่คุณอภิวิทย์พมุราพันธ์ หลุมที่ 11 ได้แก่คุณนิธิจำลองแก้ว และหลุมที่ 14 ได้แก่คุณศักดาบูรณศิริ และรางวัลใกล้เส้นได้แก่คุณอภิวิทย์พมุราพันธ์ ส่วนรางวัลนักกอล์ฟเฮงหรือรางวัลนักกอล์ฟผู้โชคดีได้แก่คุณสถิตพลขติยบุตร คุณธนาเมธีธาดา และคุณอรวรรณกาบวังค่ะ
เป็นรายการที่เปิดกว้างอีกรายการหนึ่งสำหรับนักกอล์ฟสมัครเล่นนะครับ ที่จะมาท้าทายความสามารถ แล้วก็ได้เพื่อนฝูงได้อะไรไปร่วมสนุกกันครับ
รู้สึกดีใจครับที่แข่งขันครั้งแรกแล้วก็ประสบความสำเร็จเลยครับ จริงๆก็แข่งมาหลายรายการนะ แต่อยากไปสกอตแลนด์นะครับ อยากเชิญชวนพี่ๆเพื่อนๆน้องๆที่ เป็นนักกอล์ฟ amateur นะครับ อยากให้มาร่วมเล่นกันรู้สึก ได้ไปหลายคนด้วยปีนี้แล้วก็ ร่วมสนุกกันนะครับ
รู้สึกดีมากเลยครับ มากระดวงด้วย อยากจะไปตี ที่สกอตแลนด์สักครั้งในชีวิตครับ เป็นสนามที่ค่อนข้างเก่าแก่แล้วก็สวยงามด้วย อยากจะไปเคยเห็นแต่ในรูปในทีวีอะไรเงี้ยครับยังไงก็มาสมัครกันเยอะๆนะครับ เพราะว่า รางวัลก็ ใหญ่มากคุ้มมากครับ ถ้าได้ไปสกอตแลนด์
การแข่งขัน The Exclusive Golf Challenge 2016 ภายใต้คอนเซปต์เก่งแม่นเฮง ซึ่งทุกสนามในรอบคัดเลือก 40 สนาม จะมีรางวัลท้าทาย Hole in One เป็นรถยนต์ Toyota Fortuner รวมจำนวน 1 รางวัลมูลค่า 1,620,000 บาท หากมีผู้ทำได้มากกว่า 1 คนให้เฉลี่ยรางวัลกันค่ะ โดยสนามที่ 4 จะจัดขึ้นในวันศุกร์ที่ 10 มิถุนายนนี้ ที่สนามบางปะกงริเวอร์ไซด์คันทรีคลับจังหวัดฉะเชิงเทรานักกอล์ฟผู้ที่สนใจสามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติม และสมัครเข้าร่วมแข่งขันได้ที่ The Exclusive Golf หมายเลขโทรศัพท์ 099-424-2815 และ 099-424-2851 ค่ะ
ทั้งหมดคือ Hotline Thailand ในวันนี้นะคะ ขอขอบพระคุณรถยนต์โตโยต้าที่ให้การสนับสนุนรายการ และขอบพระคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่กรุณาติดตามรายการของเรามาตลอดค่ะ อย่าลืมนะคะ ชมรายการของททบ 5 กดเลข1ที่กล่องทีวีดิจิตอลวันนี้หมดเวลาแล้วลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
Hotline Thailand ทุกข่าวคือความจริง